สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอรีนอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นจากชื่อคลิปเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ และแล้วในที่สุด Subscriber ของไอรีนก็ได้ครบ 10,000 คนแล้วค่ะทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามแล้วก็ชมคลิปของไอรีนกันนะคะ ความจริงไอรีนยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าเราสมควรที่จะได้รับความรักแล้วก็กำลังใจจากทุกๆคนมากขนาดนี้หรือเปล่า แต่ไอรีนจะตั้งใจถ่ายคลิปแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ไปอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นการตอบแทนความรักและกำลังใจที่ทุกๆคนมีให้กับไอรีนต่อไปค่ะ ก็อย่างที่ได้สัญญากันไว้นะคะว่าถ้า Subscriber ครบ 10,000 คนแล้วไอรีนจะทำคลิป Q&A เนาะก็เดี๋ยวจะเปิดรับคำถามทุกคำถามจากใต้คลิปนี้นะคะ และยังมีการรับคำถามจาก IG ของไอรีนด้วย ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับไอรีนก็สามารถคอมเมนต์ถามในใต้คลิปนี้ หรือว่าจะถามใน IG ของไอรีนก็ได้เช่นกันค่ะ ถามเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวไอรีนจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งที่ทำให้ไอรีนได้มีจำนวน Subscriber มากถึง 10,000 คนนะคะ ไอรีนจะตั้งใจถ่ายคอนเทนต์ให้มีความหลากหลายและน่าสนใจให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย